ครับเราก็ได้ซี่เรียบร้อย ซี่เรียบร้อยรวมๆแล้วแล้วก็ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เบิดๆอ่ะ ครับสวัสดีตอนบ่ายมื้อนี้เราใกล้มา คนเข้าหลังจากที่เรามามัดไว้เมื่อวานนี้ หลงเค้กคนเข้าเตรียมซี่มื้อนี้ รวมด้วยช่วยกัน
เอา
หลงเค้ก
กันฟ้องโมยาวนี่บุขอใส่ซับเจ้าว่า ฟ้องยาวซื่อ
เดี๋ยวคนนี้แล้วเราก็ อีไปซี่ <coughs> ซอยกันหอบซอยกันแบก รวมด้วยช่วยกันหลายๆคน เดี๋ยวก็เสร็จ รวมด้วยช่วยกัน รถสุดท้ายแล้วใกล้สิแล้วละ เอาเจ้าเจ้า รอบสุดท้ายแล้วคันสุดท้ายแล้ว รวมด้วยช่วยกัน60ขึ้นไปปอนหัวซี่เด้อมื้อนี้ ได้ยินบ่ โอ้โหเก่งเก่งเก่ง
กองทัพงูเห่า
สั่นได้แม่เว้ยจะค่อยส้มเงินรัฐบาลเขาแจกเด้อ หมดแล้วบ่ เฮ้ ครับเขาก็ได้มาฮอด ลานแล้ว <coughs> ลานซี่ นี่เขาก็เตรียมการ รอรถซี่ ก็มีอยู่1 2 3 4 5มีอยู่6พ่วง7พ่วง เตรียม รอรถซี่ ตั้ง หัวซี่
ระหว่างรอสีข้าวค่ะ ก็มีย้อนแยะให้ดูนะคะลำวงค่ะ
โอ้ทีมงานเนี่ยม่วนคัก เตรียมรอซี่เข้าแล้วมันย้อนแยะย้อนแยะอยู่เลย นะ กันในของควัดเราไม่ธรรมดา <laughs> เอายาวยาวยาว มาแล้วครับซ่องทุ่งเล็ก โอ้ สวย ซอยกัน ซอยกัน ยุ่มยำ ยุ่มยำ แล้วแล้วครับ พวงที่แรก ได้เท่าใด ได้แปดถุงบ่ พวงที่แรกก็ได้แปดถุง โอ้ ถือว่าสมควรเติบอยู่ เข้าดีเติบ
เอา อันนั้นนะ อันนั้น 16 ขึ้นนั่นน่ะ
ครับ พวงที่สองก็เริ่มแล้ว ครับ อันนี้ก็ได้เป็นพวงที่สามแล้ว เบิ่งว่าพวงนี้ได้หลายปานใด พวงที่สองก็ได้ 12 ถุง พวงที่แรกได้แปด พวงที่สองก็ได้ 12 ได้เป็น 20 แล้ว อันนี้พวงที่สามแล้วนะ เริ่มสีกันแล้ว เบิ่งบรรยากาศสีข้าว ช่วงตอนบ่ายๆแดดร้อนๆ พร้อมโดยช่วยกันลงแขกสีข้าว ตามวิถีชาวไฮ่ชาวนา ผู้อยู่ในเมืองก็เบิ่ง บาดเทื่ออีมีแรงบันดาลใจ บาดเทื่อปลดเกษียณจากการเฮ็ดงานก็มาอยู่บ้าน มาอยู่บ้านแบบอยู่บ้านนอกคอกนา ก็ได้มาเฮ็ดการเกษตร ไฮ่นาตากาก็พ่อแม่ก็ได้เฮ็ดได้สร้างให้ไว้ เฮาก็บาดเทื่อตอนมาอยู่บ้านเฮาก็ได้เฮ็ดเอา ได้มาเฮ็ดนาสีข้าว อันนี้มันปกติก็เอารถเกี่ยวนะ แต่ว่าข้าวมันล้ม ข้าวมันล้มนี่ถึงเป็นตม ก็บ่ได้เอารถลงเกี่ยวบ่ได้ ก็เกี่ยวก็เกี่ยวได้อยู่ มันมีแต่ขี้ดินหลาย แล้วก็เลยบ่เกี่ยว ก็เลยได้เอาคนเกี่ยวเอา
คือเพราะว่าแก้ว
ค่อยเฮ็ดค่อยผ่อนไปก็ได้ไปเรื่อย งานหลาย เฮ็ดซอยกัน ยังคนหนึ่งไป คนหนึ่งเข้า คนหนึ่งออก คนหนึ่งออก คนหนึ่งเข้า ซอยกัน เปลี่ยนกัน ม่วนสนุกสนาน ทีมงานพ่อบ้านมักม่วน บรรยากาศสีข้าวตอนบ่ายๆ ก็เรียบร้อยแล้ว พวงที่สาม เหลืออยู่หนึ่ง สอง สาม เหลืออยู่สามพวง
ได้เจ็ดปุ๋ย ได้เจ็ดปุ๋ย
แล้วไปแล้วสามพวง
เออ ได้เจ็ดปุ๋ย หอมแล้วปุ๋ยหนึ่ง
ครับ นี่ก็พวงสุดท้ายแล้ว นี่เป็นการท้อนลานมันนะ ได้จัดการเสร็จเรียบร้อย การสีข้าว ก็ได้เป็นการเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวไปนับเบิ่งว่าจะได้จักทุ่ง ครับ
61
เราก็ได้สี่เรียบร้อย สี่เรียบร้อยรวมๆแล้วแล้วก็
เอาหอนได้10ปุ๋ย
ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่เบิดอ่ะ ได้61โอ้สมควรเติบอยู่ เท่าไหร่6พวงบ่ ที่เราลากมา6พวงเนี่ยเนาะ โอ้แน่นอนแน่นอน เข้าทาอยู่เข้าอ่ะ
หันบ่ละหันก้นบ่
ครับ ต่อไปเขาก็อี
มีรถก็ให้เพิ่น
เอาไปบ้านมันนะเอาไปขึ้นเรา ขึ้นเราพร้อมบ่เจ้าภาพ
อันเฮ
ตาก่อนติ
ตา
เออ
เฮไปหลาน
นึกว่าเอาขึ้นเราพร้อมมันดอก โอเคครับก็ได้ลักไปบ้านไปเทไปตากอีกเทื่อนึงเข้าบ่หันแห้งดี ได้จัดการถอย คนขึ้นรถ เตรียมตัวเอาเข้าบ้านนี่นะ สี่แล้วแล้ววะ ครับเข้าเขาก็ได้มาฮอดบ้านแล้ว เขาก็บ่ได้เอาขึ้นเราเสีย เก็บไว้ในคมรอตากอีกไหมก่อน ถือว่างานนี้ก็ เรียบร้อย ไปได้ด้วยดี แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ